กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามาเจอกันเช่นเคยนะกับผมฮิตจอยคนดีคนเดิมของท่านผู้ชมทุกท่านนั่นแหละนะวันนี้มาเจอกันในเกม Diner Delight นะครับผมวันนี้เรามาทุบดินเนอร์กันนะ มาจัดการมันนะครับผมวันนี้มีทุนมา สองพัน เล่น bet ยี่สิบแม่งเลยจะได้รู้ว่าไผ่เป็นไผ่นะเรามาทุบ คือว่าผมกะมาฆ่ามันนะครับผมท่านผู้ชม ผมจะมาเอาเงินหมื่นเนี่ย มา ผมจะมาเอาเงินหมื่นครับ คุณคิดว่าผมจะทำได้ไหมครับ มาครับ เป็นไงครับเจ็ดสิบเก้าสิบครับ ร้อยยี่คูณสี่แล้วเฮ้ยคูณเก้า เฮ้ยไอ้เหี้ยคูณเท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเกิน เกินคูณสิบเอ็ดโอ้โห เกินไอ้ศาสตร์สองพันสี่ พอพอพอปิดคลิป ไอ้เหี้ย โหปิดคลิปได้เลยไหมเนี่ยโอ้โหได้คอนเทนต์แล้วเนี่ยโอ้โหแตกไวแตกไวเหมือนผมเลย <laughs> เอ้ยเฮ้ยยังเอา จาน อาจารย์แม่งเกินไปว่ะ ไอ้สัตว์เอ้ยตึม ฮึบเอาเกตเตอร์ ยังไง ยังไงจ๊ะ ยังไงอาจารย์เรียบร้อย เออ ถ้าลุ้นน่ะมันไม่มาหรอกผมสังเกตหลายรอบแล้วมีใครสังเกตเหมือนผมไหมผมสังเกตหลายรอบแล้วถ้าไอ้แบบลุ้นแบบทีละช่องตึ๊บตึ๊บตึ๊บแม่งไม่ไม้กูล็อกไอ้ลุ้น ลุ้นหาทีละช่องเนี่ยแต่แม่งถ้า ถ้ามันจะติดนะมันมันติดเลยนะครับผมมันปุ้มมาอย่างนี้เลยเอา นะเรามาดูของเราดีกว่าแต่ดอกแรกผมภูมิใจละผมจริงๆผมพอได้เลยนะแต่ว่า เผื่อมันได้ผมบอกผมเอาเงินหมื่นแต่ไม่รู้จะได้ไหมล่ะ อ่าสามร้อย สามหมุนยังไงเอ้ย มาต่อดิเออ เฮ้ยอย่างนี้ได้หมุนเพิ่มอย่างนี้ได้หมุนเพิ่มครับ ได้หมุนเพิ่ม ฮึบมามาเอาโอ้โหมาสามตัว เรียบร้อยไปดีโอ้โหสี่ร้อยได้หมุนเพิ่มอีกกี่วะ สิบหมุน สิบหมุนครับโอ้โหชิวเลยทีนี้ ชิวๆเลยจ้าอย่างเงี้ยหืมมา มันเริ่มกันใหม่เอ้ย ไม่ใช่ความฝันแล้วครับผมแตกหมื่นของผมเนี่ยมันไม่ใช่ความฝันแล้ว มันไม่ใช่ความฝันแล้วมั้งตอนแรกก็กะพูดเอาฮานะ กะพูดเอามาเอามาสองพันกะแตกหมื่นนี่คือเอาฮาชิบหายเลยนะเนี่ยเป็นไปได้ยากแต่ มันมีสิทธิ์แล้วครับท่านผู้ชมมันมีสิทธิ์แล้วครับดอกนี้เป็นไงคูณสิบสองเจ็ดสิบปั๊ม แปดร้อยสี่สิบ
ว้าว
ยอดละหกพันแล้วนะเหลืออีกเจ็ดหมุนน่ะทำเป็นเล่นไปทำเป็นเล่นไป นี่ได้ไหมคูณสิบ สี่นี่อ่ะเป็นไงล่ะ ฮึบ ห้าหมุน ขอฟรีสักรอบได้ปะ <laughs> เอา มาเนี่ยดอกนี้แหละได้รู้กันคูณสิบแปดตึม เจ็ดร้อย คูณสิบแปดเหลืออีกสองหมุนยังไงยังไงยังไง ไอ้ชับ เอาคูณยี่สิบไว้ ขอไหลโอ้โหไม่ไหลเว้ย ไม่เป็นไรอ่ะสี่สิบบาท อ่า หวานกรึบหวานกรึบสองพันเจ็ดนะโอ้เจ็ดพันแล้วใกล้ใกล้ความเป็นจริงครับท่านผู้ชม ใกล้ความฝันของผมแล้วนะใกล้แล้ว มันใกล้แล้วมันใกล้แล้วคูณหก อึ๊บ ดุ้มสี่สี่สี่โอ้โหเลขโคตรสวย สี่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  สี่ด้วยจ้าเป็นไหนเป็นไหนแล้วเป็นไหนแล้วเป็นไหนแล้วตัวคูณมาไหมเอ้ยตัวคูณมาไหมมาเหอะตัวคูณเออคูณสองมายังดีเป็นไง เจ็ดพันแล้วนะอีกนิดเดียวแปดสิบบาท อีกนิดเดียวมา มา มา เพื่อความฝันของเรานะครับผม เพื่อความฝันของเราผมขออนุญาตขยับ bet นิดนึงเป็น bet ห้าสิบไปเลย เพื่อความฝันของเรามาไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วไอ้น้องอืมแปดสิบ ผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วตอนนี้มีแต่ได้กับได้มา แปดพันเอานี่นี่นี่ ไม่มีอะไรจะเสียเป็นไงสิบหมุน
ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
เป็นยังไง คูณห้ามาแล้ว คูณห้ามาแล้วหนึ่งร้อยมา มาอีก มาอีกดิเออคูณห้า ห้าร้อยหกร้อยห้าสิบ แปดพันหกแล้วโอ้โหเฮ้ยเอ้ยติดให้กูอีกดิ ไม่เอานะเออโอ้ย bet ห้าสิบนะอย่าอย่าอย่าทำเป็นเล่นไปนะ bet ห้าสิบนะเนี่ย bet ห้าสิบนะเนี่ยเออห้าสิบ เอาหนึ่งร้อยห้าสิบ คูณสิบเอ็ด ทับทับ พันกว่า หล่อแล้วเก๊กหล่อรอแล้วครับผมนี่พันหกเป็นไง เป็นไงล่ะโอ้โหหมื่นหนึ่งแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ยช่างมันอืมมาดิ มาดิ มาดิคูณสิบสามมาดิโอ้โหมาดิพันหก มาดิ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 โอ้โหสามพันเก้าดอกนี้ จบครับผมบอกได้เลยคำเดียวว่าจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมหนึ่งหมื่นมีอยู่จริงนะครับผม ก็ตอนแรกก็กะจะเอาเล่นๆแหละแต่แม่งเอ้ยเสือกติด นะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วละจ้าวันนี้นะผมชื่นมื่นไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับทุกๆท่านนะสำหรับตัวผมด้วยนะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับก็ดูคลิปผมก็ขอให้ลื่นเริงนะเลื่นเริงบันเทิงใจเหมือนบันเทิงศิลป์แล้วกันเนาะ นะวันนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ